เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
นายอนันต์ รัตน์สันเทียะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นบุตรของนายเปราะกับนางสุนทร รัตน์สันเทียะ สมรสกับนางมณิสา รัตน์สันเทียะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสะแจง มีบุตรและธิดาสามคนได้แก่ หนึ่ง นางสาวภักพิงเพ็ญ รัตน์สันเทียะ ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานบริษัท สอง นางสาวกมลวรรณ รัตน์สันเทียะ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการครู สาม นายนรบดินทร์ รัตน์สันเทียะ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านสะแจง อำเภอขามสะแกแสง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินเพิง อำเภอด่านขุนทด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะแจง อำเภอขามสะแกแสง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง อำเภอขามสะแกแสง ท่านผอ.อนันต์ได้ส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะและความสามารถในด้านที่ตนเองถนัด เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีที่ยืนในสังคม แม้จะมีความแตกต่างกัน ผอ.อนันต์ได้นำพาคณะครู กรรมการสถานศึกษา นักเรียนและชุมชน ร่วมกันจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อระดมทุนในการสร้าง พัฒนา และปรับปรุงโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน
โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานท้องถิ่น ผู้นำ และภาคเอกชน
ท่านมีความเป็นกันเองกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ถือตัว เพื่อที่จะช่วยกันกับคณะครูในการพัฒนาโรงเรียน และท่านได้ส่งเสริม สนับสนุน ให้กำลังใจคณะครูในกิจกรรมต่างๆ ตลอดอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ยี่สิบห้า วัน ท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มเวลา เต็มที่ และเต็มความสามารถ ทำให้ท่านได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้แก่ รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขออนุญาตรายงานตัวก่อน อนันต์ รัตน์สันเทียผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง จากเด็กที่เป็นลูกชาวไร่ชาวนา ก็ไม่เคยคิดว่าจะเดินทางได้ไกลขนาดนี้ แต่ด้วยด้วยความมุ่งมั่นที่เราไม่ละทิ้งการเรียน เราเดินหน้าต่อการเรียนไม่ว่าฐานะทางบ้านจะดีหรือไม่ดี สิ่งหนึ่งก็คือไม่เคยทิ้ง การเป็นคนที่จริงใจจริงจังในการทำงานสู้งานเนี่ยมันถึงทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิต การเป็นครูเริ่มต้นจากการเป็นครูเรียนเอกชนหลายปีครับ ได้ประสบการณ์จากเด็กๆ ได้ประสบการณ์จากนักเรียนที่จะว่าเกที่สุดของโคราชก็ว่าได้ แต่เด็กเกเหล่านั้นคือเด็กที่น่าสงสาร เด็กที่มีปัญหาคือเด็กที่น่าสงสาร ทำให้นำประสบการณ์เหล่านี้มาใช้ในโรงเรียน การเป็นครูครั้งแรกหรือรับการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านสาแจง อำเภอขามสะแกแสง ก็ในฐานะตำแหน่งครู ก็อยู่หลายปีครับ อยู่ที่ขามสะแกแสง อยู่ที่โรงเรียนบ้านสาแจงหลายปี แล้วก็มีโอกาสได้สอบเป็นผู้บริหาร ก็สอบได้ครับ สอบได้แล้วก็เลือกที่โรงเรียนบ้านหินเพิง ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่กันดารแล้วก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ แต่ข้าพเจ้ามองเห็นแล้วว่าเออมันเป็นโอกาสที่จะได้พัฒนา ก็ได้ไปพัฒนาที่นั่น ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องจนทำให้โรงเรียนที่นั่นพลิกฟื้นครับ จากค่านิยมของชุมชนที่ต้องไปเรียนโรงเรียนใหญ่ ไม่โรงเรียนไม่เรียนโรงเรียนที่บ้าน เขาก็กลับมา แล้วก็มีโอกาสได้ย้ายกลับบ้านคือโรงเรียนบ้านสาแจง ซึ่งบรรจุครั้งแรก ก็ได้พัฒนาที่นั่นนะครับ อยู่ที่ไหนคือพัฒนาโชคดีอย่างว่าชุมชนดี ขอความร่วมมืออะไรพี่น้องร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาจนสำเร็จตามเป้าหมาย และก็คือโรงเรียนสุดท้ายที่ได้มาเป็นผู้บริหารคือโรงเรียนบ้านคูเมือง ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จากโรงเรียนในขนาดเล็ก ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตที่เมตตาที่เปิดโอกาสให้เดินทางมาสู่โรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนบ้านคูเมือง มาสู่โรงเรียนบ้านคูเมืองก็ได้รับความร่วมมือจากคุณครู ได้รับความร่วมมือจากชุมชน ก็ทำทุกอย่างครับ ที่ทำงานไม่จำเป็นต้องโต๊ะทำงาน ทำทุกที่ ด้วย จิตและวิญญาณที่บอกว่าอยากให้เด็กเป็นคนดี อยากให้เด็กมีความรู้ เพราะตนเอง ตนเอง ข้าพเจ้าเองคือคนที่ขาดโอกาสในสมัยในสมัยเด็กๆ หากเทียบสมัยนี้ก็คือไม่มีอะไรเลย นะครับ แต่แต่แต่ ที่เรามีโอกาสตรงนี้เราก็จึงอยากให้โอกาสกับเด็กๆทุกคน สร้างเด็กทุกคนให้เป็นคนดี สร้างเด็กทุกคนให้มีความรู้ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง โรงเรียนบ้านคูเมือง ขอบคุณพี่น้องชาวเขตห้า ขอบคุณ เจ้านายที่ได้เมตตาที่ให้การเกื้อหนุน ให้ทำงานทุกอย่างประสบผลสำเร็จ ความสำเร็จมิได้อยู่ที่คนคนเดียว ความสำเร็จจากเพื่อนร่วมงาน ความสำเร็จจากเจ้านาย ความสำเร็จจากชุมชน ต้องขอบคุณมากๆครับ
ค่ะถ้ากล่าวถึงผู้บริหารนะคะดิฉันเป็นครูที่ย้ายมาสาม สามโรงเรียนนะคะผ่านการมีผู้บริหารถึงสี่ท่านนะคะ โชคดีที่เจอผู้บริหารค่อนข้างจะดีๆกัน ทั้งทุกคนนะคะแต่ว่าสำหรับท่านผอ.อนันต์ รัตน์สันเทียนี่ มีความแปลกกับผู้บริหารคนอื่นคือ เป็นผู้บริหารที่เกษียณพร้อมกันนะคะ จึงมีความค่อนข้างจะ สนิทสนมกันพอสมควรนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยลืมว่าเราแสดงบทครูท่านแสดงเป็นผู้บริหารนะคะเราก็ทำงานร่วมกันในฐานะผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ โชคดีค่ะที่เจอท่านนะคะใจดีซื่อตรงนะคะแล้วก็รักน้องๆเหมือนญาติพี่น้องทุกคน ขอให้คุณครูโรงเรียนบ้านครูเมืองเจอผู้บริหารดีๆอย่างนี้อีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสุวรรณปรางกลางนะครับตัวแทนครูโรงเรียนบ้านคูเมืองนะครับก็ผอ.อนันต์เกษียณนะครับก็ ท่านเป็นผู้บริหารที่ นะบริหาร ได้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ท่านมีความเป็นธรรมนะครับรักลูกน้องแล้วพัฒนาโรงเรียน อย่างเต็มที่นะครับในโอกาสที่ท่านเกษียณก็ขอให้ท่านมีเจอ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ทำกิจกรรม ในอนาคต หลังจากเกษียณแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับท่านผู้อำนวยการอนันต์รัตน์สันเทียนะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ ภูมิใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านนะคะ ท่านเป็นคนเป็นบุคคลที่มีความสามารถ สูง แล้วก็เป็นบุคคลที่อัธยาศัยดีกับลูกน้องนะคะ รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ การที่ท่านได้เกษียณไปก็รู้สึกเสียดายนะคะ เพราะว่าท่านมาอยู่คูเมืองก็ได้พัฒนาโรงเรียนไป ให้ก้าวหน้าไปในในทิศทางที่ดีมากค่ะ ก็ขอ คุณพระ ศรีรัตนตรัยนะคะอวยพรให้ท่าน ประสบความสำเร็จ นะคะมีความสุขตลอดไปค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
วิดีโอค่ะ
นี่อ๋อ
สวัสดีค่ะ